สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมบรรยากาศ รอบบ้านจ้ะทุกคนก็เนี่ยจ้ะธรรมชาติก็พอดี มาเจอ ต้นไม้เนี่ยจ้ะ จะเป็นไม้อะไรป้าก็ไม่ทราบนะแต่ว่า เนี่ยจ้ะเขาแตกกอมาสวยมากเลยจะเป็น เป็นดอกเขาหรือไงป้าก็ไม่ทราบนะแต่ว่า ไม่รู้จักชื่อจ้ะขออภัยด้วยจ้ะ เนี่ยจ้ะดูสวยงามมากเลยเนาะจะถอนทิ้งก็ไม่กล้าทิ้งจ้ะ ตรงนี้ก็มาชมพืชผักสวนครัวจ้ะที่ปลูกไว้ก็ งามจ้ะใบเขานะพูดถึงว่า ก็มีหลากหลายจ้ะ วันนี้ก็มีฝนตกบ้างแล้วก็ไม่ตกบ้างจ้ะ พอฝนไม่ตกก็ ท้องฟ้าก็ดูสดใสดีจ้ะทุกคน ก็ชมบรรยากาศรอบบ้านจ้ะนี่ก็จะมี ดอกไม้ ปลูกไว้สวยๆจ้ะ ก็ พาเดินชมจ้ะพาเดินชมบรรยากาศ รอบบ้านตรงนี้ก็จะเป็น กล้วยหอมทองอะจ้ะแต่ว่ายังไม่ออกหวีนะช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นบอนสีจ้ะทุกคน ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่จ้ะเนี่ยจ้ะ บอนสีก็ ตั้งตั้งไว้แถวเนี้ยจ้ะเนี่ยจ้ะ นี่ก็จะมีมะละกอจ้ะมะละกอก็ไม่ดกเลยจ้ะทุกคน เขา ออกมาก็มีอยู่ผลเดียวเนี่ยจ้ะ ก็ลุ้นว่าจะร่วงหรือไม่ร่วงอะเนาะแต่ว่าก็ นั่นแหละจ้ะตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวจ้ะ มะนาวแล้วก็ดอกไม้ดอกไม้ที่ว่าอยู่ ใกล้ๆบ้านจ้ะเนี่ยจ้ะก็ข้องใจต้นไม้ต้นนี้ <laughs> สวยจ้ะทุกคน ก็สวยจริงๆแต่ป้าไม่ทราบว่าเป็นดอกอะไรหรือว่ามี มีพิษมีอะไรหรือเปล่าเนาะก็ไม่ค่อยกล้า ถูกเขาอะเนาะ ก็เป็นพริกจ้ะทุกคน พริกแล้วก็มะเขือบ้างอะไรบ้างก็ เก็บแล้วก็เก็บไม่หมดบ้างก็ยังหลงหลงอยู่จ้ะหลงเหลืออยู่บนต้นนะนะ นี่ก็จะเป็น ข้างบ้านจ้ะข้างบ้านเนี่ยจ้ะก็ได้ นำใบไม้อะไรๆออกไปนะดินตรงนี้ก็จะดีมากเลยจ้ะปลูกอะไรก็จะงาม แต่ว่ายังไม่ได้คิดว่า เอาอะไรลงมาปลูกดีนะผักอะไรหรือว่าต้นอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอก็มีอยู่หลายต้นมากแต่ว่าเหมือนดินเขา รากเขาว่าโผล่พ้นดินนะจ๊ะตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอ หลากหลายพันธุ์เนาะอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์จ้ะแล้วก็จะมีแขกดำเนี่ยจ้ะ อ๋ออันนี้ฮอลแลนด์จ้ะมะละกอนะสายพันธุ์เขาจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มีสุกบ้างยังไม่สุกบ้างนะมะละกอ เนี่ยจ้ะสวยมากเลยจ้ะต้นไม้ต้นนี้เนาะ สวยก็ มาถ่ายวันนี้ก็รู้สึกว่าเขาก็จะโรยลงไปหน่อยละ เมื่อวานนี้ที่ว่า ถ่ายลงช็อตนะรู้สึกว่าจะเป็น สีสดกว่านี้จ้ะสีจะสวยกว่านี้นี่ก็เหมือนว่าวันสองวันเขาก็จะโรยอะนะ ใครทราบว่าต้นอะไรก็คอมเมนต์ให้ ให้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 อ่านหน่อยนะคะก็ขออภัยที่ว่าตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่าบางทีไม่ได้ตอบแล้วก็อ่า ก็ไปเลยจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะต้นไม้ก็สวย จะถอนทิ้งดีหรือว่าจะปลูกไว้ดีป้าก็ไม่ทราบว่าต้นอะไรไง ก็เขาขึ้นเยอะเหมือนกันนะขึ้นเต็มเลย ก็เพิ่งจะเห็นว่าเขามี ดอกสวยๆนี่ก็พริกจ้ะก็เริ่มแดงแล้วแล้วก็ ไม่ได้เก็บจ้ะ อืมกินไม่ทันจ้ะพริก พริกเยอะนะ นี่ก็จะเป็นใบชะพูหรือเปล่าป้าป้าป้าก็ไม่ทราบนะชะพูอ่ะชะพูอ่ะ ข้างบ้านนี่แหละจ้ะ ก็ได้ผลได้อะไรก็งามจ้ะขึ้นเต็มเลยจ้ะ ชะพูนั่นแหละจ้ะ ใบชะพูก็จะเป็นสมุนไพรเหมือนกันนะ พูดถึงว่าก็เป็นสมุนไพรอ่า สมุนไพรไทยเหมือนกันมีสรรพคุณนะจ๊ะ งามมากเลยดกมากเลย เต็มไปหมดเลยจ้ะแถวนี้จ้ะ นี่ก็จะเป็น ธรรมชาติหลังบ้านจ้ะหลังบ้านก็จะมี ต้นกล้วยบ้างอะไรบ้างเนี่ยจ้ะก็ ไม่ได้ รื้ออะไรเท่าไหร่ก็รื้อข้างบ้าน น้องเขารื้อข้างบ้านก็ ก็โล่งไปอะจ้ะตรงนี้ก็จะมี มีใบไม้ใบหญ้าขึ้นมาเต็มเลยจ้ะทุกคน ก็นี่ก็น่าจะเป็นบอนจ้ะเขาเรียกบอนนะบอน ที่นำไป รับประทานนะนะไปทำอาหารอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่จ้ะอันเนี้ยจ้ะ แต่นี่เขาเขามีก้านอะไรออกมาสีเหลืองสวยมากเลยจ้ะ แล้วก็ มาแอบ ดูว่าเอออะไรเนี่ยสวยจังเลยสีเหลืองๆก็คงจะเป็นกิ่งก้านของ ของบอนนั่นแหละจ้ะ บอนที่ว่านำมาทำอาหารได้อะเนาะ เนี่ยป้าเขาเคยรู้สึกว่าเคยกินนะเคยกินสมัยเด็กๆอะจ้ะ แกงส้มนะแกงส้ม แกงส้มต้นบอนเนี่ยจ้ะ คนสมัยก่อนเขาก็ เขาก็ทานทานกันนะจ้ะ เนี่ยจ้ะแต่ว่าดูว่าก้านก้านเนี้ยสวยมากก้านที่ว่าเป็นสีเหลืองเนี่ยจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ แสงสะท้อนของพระอาทิตย์ยามเย็นจ้ะทุกคนก็สวยงามมากเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็มืดค่ำ ไปวันจ้ะทุกคน แสงอาทิตย์ รับขอบฟ้าเนาะ ก็เป็นแสงสะท้อนตรงตรงเมฆอะจ้ะสวยป้าก็ ถ่ายนำคลิปมาให้ได้ชมกันจ้ะ หลังจากที่ว่า วันนี้ได้เดิน เดินดูชม พืชผักสวนครัวรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะก็สวยเนาะ พระอาทิตย์ยามรับขอบฟ้า ช่วงค่ำมันเนาะ ก็สวยงามมากเลยจ้ะ จ้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจกันนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณจ้าทานผลไม้จ้า ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you thank you ขอบคุณค่ะขอบ